แค่เรามีแอปพลิเคชันนี้ทำงานที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ กินอยู่ก็ทำงานได้นะคะ ตอนนี้ครูกำลังตรวจงานค่ะ สบายๆเลย เพราะว่านะคะน้องๆเนี่ยทำแผนที่มาให้นะคะ แล้วก็ให้ตรวจค่ะ ครูแค่แบบว่ากินไปด้วยนะคะ แล้วก็แบบชิลๆในคาเฟ่เนาะแล้วก็ตรวจงานไปด้วยนะคะ สบายมากเลย แม้จะทำงานคนละที่แต่สามารถเห็นการออกแบบเรียลไทม์นะคะ อย่างตอนนี้กำลังออกแบบแผนที่นะ เวลาที่เราอยากจะส่งแผนที่สวยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านคาเฟ่ของเราเอง ร้านอาหารของเรานะคะแหมส่ง Google Map ธรรมดามันดูธรรมดาธรรมดาไปนะคะ เราจะทำแผนที่ยังไงให้สวยมี QR code สแกนได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญสีสันสดใสแหมลูกค้าเห็นแล้วก็อยากจะมาร้านของเรานะคะทำแบบนี้เลยค่ะง่ายๆเลยก็คือเข้ามาที่ Canva นะคะ แล้วก็เลือกทำแบบ map น่าทำแผนที่เลยนะคะ แล้วก็เลือก Element มาใส่เลยนี่แบบนี้แบบที่ครูกำลังทำอยู่นะคะแหมจริงๆแล้วครูไม่ได้ทำนะเป็นทีมงานทำนะ <laughs> แต่ว่าครูต้องตรวจงานไงเอามาตรวจในร้านคาเฟ่เลยนะคะสวยๆแบบนี้อุ้ยน่ารักมากเลยอะร้านอะไรเนี่ย เลือกได้เลยนะคะ เห็นไหมถ้าใครที่อยากทำแผนที่สวยๆ อยากสร้างงานสวยๆ นะคะ แบบนี้ทีมงานยิ้มหวานสตูดิโอของเรานะคะ train ท่านได้ค่ะโค้ชท่านได้ด้วยนะคะ ส่วนครูจิ๊บนะคะสามารถที่จะ private นะคะกับนักเรียนที่สนใจได้ สมมติว่ามีบริษัทแล้วก็มีทีมงานที่ต้องดูแลทำงานสื่อ แต่แบบว่าไม่อยากเจอกันทุกวันนะคะ อยากทำงานที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ เพียงแค่เรามานั่งชิลๆแบบนี้ แล้วเราก็ตรวจงานสบายๆเห็นไหมมีมือถือเครื่องเดียว iPad เครื่องเดียวก็ทำงานได้แล้วนะคะ ยุคนี้ทักษะดิจิทัลสำคัญมากเลยค่ะ แล้วก็ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกด้วย เพราะว่าครูจิ๊บเนี่ยลองผิดลองถูกมาก่อนนะคะ ตั้ง 8 ปี 2 ปีแรกเนี่ยซื้อ Canva แบบโปรนะคะ แล้วก็แบบใช้บ้างไม่ใช้บ้างนะคะ จนกระทั่งรู้สึกว่าโอ๊ยไม่ได้ละต้องกลับมาทำนะคะ ก็เลยลองผิดลองถูกมาเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆค่ะ จนตอนนี้นะใช้มาเกือบ 8 ปีแล้วนะคะ ก็บอกได้เลยค่ะว่าเจ๋งมากๆเลย ใช้ได้ทุกสายงานสนุกมาก แล้วก็ทำงานแบบทีมได้มันเลิศที่สุดนะคะ พร้อมแล้วนะที่จะโค้ชให้ แล้วคุณล่ะพร้อมที่จะ upskill ไปกับครูหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วติดต่อทีมงานได้เลยจ้า